สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Nissan Sylphy นะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งจอ Android นะครับ ก็เดิมๆของรถเนี่ย ก็จอเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็ตามเคยนะครับ ก็จะเข้ามาเปลี่ยนจอกันนะครับผม เดี๋ยวหลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาจอ Android KANZEN นะครับ ตัวนี้ก็สเปค แรม หก รอม สิบสี่ นะครับ ซี พี ยู สอง ซี พี ยู สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็อยู่บนรถ Nissan Sylphy นะครับ หน้ากากก็เป็นหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ชิ้นนี้นะครับ หน้ากากตรงรุ่นขนาด สิบ นิ้วนะครับ เข้ากับคอนโซลเดิมรถเลยนะครับ ออกมาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ งานตรงรุ่นนะครับ อ่าก็คันนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนกล้องมองหลังใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันว่าความคมชัดเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อ่านี่นะฮะมุมมองจะกว้างกว่าเดิมนะครับผม ภาพคมชัดมากนะครับ ก็ตัวกล้อง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เป็นกล้อง AHD นะครับ คืนไปนะครับ นี่ ตัด ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นฟังก์ชันการใช้งานของจอ Android กันนะครับ ก็ เริ่มส่วนของ control พวงมาลัยนะครับ นี่ นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ สุ่มโหมดนะครับ แบบนี้ ใช้งานได้ปกติกับจอ Android เลยนะครับ พวกแอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็ยังทำงานปกตินะครับผมนี่ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีจอ Android เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่น แผนที่นำทางกันนะครับ เร็วมากนะครับผม สัมผัสก็คือไปเลยนะครับ แฟชั่นไอแลนด์ นี่นะสั่งการด้วยเสียงนะครับผมเร็วมาก นี่เสถียรมากนะครับตัวนี้
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่น YouTube กันนะครับอันนี้เป็นหน้ารวมแอปครับนี่หน้ารวมแอป ลองเล่น YouTube กัน โหนกระแส
ก็เห็นคนอื่นขยำนมเมียตัวเอง
เคยมีอะไรกับชีรินไหมคะ
เคยมีตั้งแต่ห้าชาติที่แล้ว
แล้วชาติปัจจุบันน่ะ
แถไปเรื่อย
เอา
อ่าหรือว่าเราจะแบ่งสองหน้าจอก็สามารถแบ่งได้นะครับ
ที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับอดีตเจ้าอาวาสก็คือพระพลเนี่ยมานานนับสิบปี
ลดเสียงก่อน นี่ฮะกดแบบนี้นะครับ เลือกอันไหนก่อนก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้าย ฝั่งหนึ่งเราดูแผนที่นำทางนะครับนี่ระหว่างขับรถก็สามารถเปิดดูได้
ปีแล้วทำไมมันถึงช้าได้ขนาดนี้อะคะ
ได้ทั้งสองหน้าจอนะครับนี่
เราต่อต้านมาตลอดนะคะ ไม่ใช่เราไม่ต่อต้านเราออกมาหลายครั้งแต่เขาก็
อ่าเข้าเกียร์นะครับ อ่า ก็ drop เสียงลงนะครับผมแต่ว่าแอปไม่ปิดตัวไปนะครับนี่
อะไรกันไว้แล้วเขาก็จะขู่เรา
กลับมาก็เล่นเหมือนเดิมปกติ
ถ้าเราออกมาเขาก็จะเอามาประจาน
เอ่อรู้จักกับพระโคดรูปเนี่ยมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบัน
แล้วก็ สามารถเคลียร์เคลียร์แอปได้นะครับนี่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถปรับ ดี เอส พี ได้นะครับผม Equalizer นะครับตรงนี้ นี่นะครับปรับได้ตามต้องการเลยนะครับอันนี้เป็นค่าที่เซตมาให้จากโรงงานนะครับมีล็อกมีป๊อปมีแจ๊สนะครับ โอเคนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากติดตั้งจอ Android ของทาง KANZEN นะครับก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้นะครับสวัสดีครับ